และในที่สุดเราเองก็ไม่ต้องไปเดาแบบมั่วซั่วมั่วตัวเหล่งกันแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนนะวันนี้หลุด spoil มาเรียบร้อย และการหลุด spoil ตัวใหม่ในครั้งนี้มันก็ไม่พ้นพวกตัวละครสายต่อสู้อีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้เชียร์ไปนะครับว่าตัวละครตัวใหม่ล่าสุดต้องเป็นตัวละครของฝ่ายฮีโร่แต่ที่ไหนได้มันกลับกลายเป็นปีศาจซะงั้นและผมเองก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ตัวละครตัวใหม่ที่เขาทำออกมาอันนี้ล่าสุดเป็นอะไรที่โคตรของโคตรดีและมันก็ดีกว่าเจ้าตัวฟุบุกิระดับ ยู อาร์ ตัวนี้อย่างแน่นอนในเรื่องของโมเดลต่างๆอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ ตัวนี้แทบเทียบไม่ติดรวมไปถึงเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ โอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมตัวละครตัวใหม่รวมไปถึงรายละเอียดการโจมตี skill ultimate ต่างๆที่โคตรจะอลังการก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและในวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะอัปเดตเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้านี้และตัวละครตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ ตัวต่อไปที่จะมาจัดอยู่ในธีมของชุดแฟนตาซีซึ่งก่อนหน้านี้แฟชั่นเหล่านี้มันมาด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกเป็นฟุบุกิระดับ ยู อาร์ ตัวที่สองอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ และตัวละครล่าสุดในเดือนนี้ที่โดนคนด่ากันมามากที่สุดราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ สามตัวละครตัวนี้จะมาจัดอยู่ในธีมของชุดแฟนตาซีนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีมากๆนะในระดับเรื่องรายละเอียด skill ใหม่ๆบาง skill นะครับส่วนบาง skill ก็อาจจะดูแย่ในส่วนนี้ก็ปะปนกันไปนะครับแล้วก็เรื่องรูปลักษณ์โมเดลต่างๆนานาเนี่ยบางตัวละครมันก็เข้าบางตัวละครมันก็ไม่ค่อยเข้าในส่วนนี้ก็อยู่ที่รสนิยมของเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะชื่นชอบกันหรือไม่แต่ไอตัวละครล่าสุดที่มันจะอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าอันเนี้ยน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านชื่นชอบกันมาอย่างเยอะมากๆรวมไปถึงไอเรื่องของรายละเอียด skill การโจมตีของเขาอันนี้คือโคตรของโคตรเหมาะสมที่จะมาเป็นตัวละครตัวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เลยนะและตัวละครตัวนั้นที่เขาจะเข้ามานั่นก็คือเจ้าตัวด้วงอาชูร่าคาบุโตะระดับ ยู อาร์ ตัวนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โห ตบมือสิครับจะรออะไรคือจากก่อนหน้านี้เขามีเรื่องรายละเอียด skill เนี่ยหลุดออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะและตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มานะครับผมแต่ในที่สุดนะตอนนี้ตัวนี้เขาก็ได้อัปเดตมาสักทีนะครับและการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วโคตรของโคตรดีแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ถูกจริตไม่ถูกใจก็เป็นไปได้นะครับแต่ในส่วนตัวของผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าครับกับการทำตัวแบบนี้และยิ่งเป็นเรื่องในรายละเอียด skill ultimate นะโอ้โหแม่งโคตรน่าเสียเงินเติมมาผมบอกเลยแต่ปัญหาใหญ่ของผมนั่นก็คือตั๋วดำไม่มีเพียงพอครับในส่วนนี้โคตรน่าเสียดายสุดๆถึงแม้ว่าเขาจะกลับมา return ให้เราได้ซื้อนะตอนนี้อีกสามสิบหกใบกับเดือนหน้าอีกสามสิบหกใบก็ไม่น่าทันจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมโมเดลตัวละครของเขากันดีกว่ารวมไปถึงคลิปการโจมตีใน ultimate ของเขาอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันเจ๋งจริงๆนะจ๊ะและนี่ก็จะเป็นรูปยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะตัวนี้มันเข้ามาจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัวละครของเขามันจัดอยู่ในสายต่อสู้ของทีมปีศาจรูปร่างหน้าตาโมเดลของเขาทั้งหมดออกไปเป็นตรีมแนวเด็กแนวสุดจ้าพร้อมกับสร้อยคอทอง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 คำนะครับผมมูลค่าน่าจะหลายล้านนะครับที่มีคำว่าโบรมโอ้โห บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีจัดๆครับเป็นแนวเหมือนแรปเปอร์เด็กแนวโยโย่นะใส่ทองเต็มตัวโอ้โหคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคือเอาก็จริงมัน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 กระเท่นะคุณผู้ชมมันเท่มากเลยนะอันนี้คือผมชอบนะครับเพราะว่ามันถูกจริตแต่ถ้าหากว่ามันไม่ถูกจริตผมเมื่อไหร่ด่ายับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าในส่วนเนี้ยมันอยู่ที่จริตของผู้ชมแล้วกันนะครับว่าจะชื่นชอบดีหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวของผมผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะติดใจตรงหมวกของเขานิดนึงตรงที่ว่ามันมีไอ้แง่งด้วงของเขาเนี่ยโผล่ออกมาจากหมวกแล้วมันทำให้ผมคิดลึกเกินไปนะครับแต่โดยรวมส่วนตัวอาจถือว่าโอเคนะครับแถมมีการแบกลำโพงมาด้วยอารมณ์เหมือนจะไปขายหอยยังไงก็ไม่รู้นะอารมณ์แบบลูกเศรษฐีสุลต่านเลยก็ว่าได้นะจ๊ะลองเอามาเทียบกับราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ตัวนี้คือเทียบไม่ติดเลยนะลองดูแค่โลโก้ก็ได้ครับสำหรับโลโก้ตาปีศาจอันเนี้ยเป็นการ skin ทับเสื้อผ้ามาแบบโง่ๆส่วนตัวละครอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ ก็ทำ skin ออกมาโง่ๆเหมือนกันครับผมคือแปะตรงหน้าอกอะโง่ๆเลยเป็น skin ธรรมดาโง่ๆอะและดูของฟูบุกิดิโอ้โหอยู่ตรงกลางหน้าอกคือแบบมันง่อยมันง่อยเกินต้องนี่ครับผมเป็นไง skin ตาโลโก้ปีศาจมันเป็นสีทองอะคุณผู้ชมคือคือมันเป็นจี้ทองก็ว่าได้นะมูลค่าเนี่ยน่าจะหลายล้านอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าตอนเนี้ยทองขึ้นราคาเกือบจะห้าหมื่นแล้วอะแล้วคิดดูในตัวของเขาสิมีทองกี่อันก็ผมไม่เนี่ยยังเป็นทองเลยนะฮะโอ้โหแหวนก็มีแหวนทองข้อมือซ้ายขวาก็ทองจี้โลโก้ก็ทองสองอันสร้อยคอนี่โอ้โหทองสองเส้นรวมไปถึงตรงซิปนี่ซิปตรงนี้นี่เหลืองๆนี่ไม่ใช่เหลืองนะมันคือทองนะครับผมเนี่ยไอกระเป๋าก็ทองนะโอ้โหดูโดยรวมๆนี่ถ้ามีดอกไม้มาด้วยกลายเป็นทองไปเลยจ้าเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะร่างใหม่ที่เขาได้อัปเกรดไปเป็นระดับ ยู อาร์ ซึ่งในส่วนนี้ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกับเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ เลยครับตรงที่ว่าเขาไม่ได้เอาร่างต้นแบบของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกร่างนี้ไปเป็นร่างใหม่ในระดับ ยู อาร์ นั่นเองซึ่งเอาเข้าจริงตอนนี้ทีมงานก็หากินกันแบบง่ายๆประมาณนี้นี่แหละทำออกมาให้มัน สวยๆดูเนียนตาเดี๋ยวคนก็เติมซื้อเชื่อผมเถอะเอาเป็นว่าระหว่างนี้ผมขอถามความคิดเห็นกันสักนิดนึงว่าเพื่อนๆทุกท่านชอบตัวละครตัวใหม่ของเจ้าตัวด้วงอาชูร่าคาบุโตะระดับ ยู อาร์ ร่างใหม่กันหรือไม่แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวไปดูการโจมตี ultimate ของเขาแบบอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอันเนี้ยน่าจะตัดสินใจกันได้ง่ายแบบสุดๆเพราะการโจมตีของเขามันสวยอลังการมากๆและเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการโจมตีของพี่ด้วงของเราเนี่ยมีการปาลำโพงไปใส่ฝั่งศัตรูก่อนด้วยนะพร้อมกับเข้าไปแย็บการโจมตีซึ่งการโจมตีของเขาทุกดอกจะมีคำว่าบูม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 แล้วช็อตสุดท้ายก็จะเป็นการชาร์จต่อยเข้าไปครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่มากๆนะซึ่งในส่วนนี้โดยรวมทั้งหมดบอกตามตรงว่าถูกจริตผมแบบจัดๆคือมันทำมาได้ดีมากๆนะครับรวมไปถึงไอ้ลำโพงเขาที่มันแบกอยู่ตรงไหล่เนี่ยมันเอามาใช้งานได้ด้วยนะคือเอามาทำการโจมตีส่วนไมโครโฟนของเขาที่มันเป็นไมโครโฟนทองคำเนี่ยก็น่าจะเอาไปทิ่มหน้าใส่ฝั่งศัตรูแล้วมันมีเสียงคำว่าบูมออกมาเหมือนกับสร้อยคอของเขานั่นเองซึ่งการโจมตีในส่วนนี้โดยรวมบอกตามตรงถูกจริตแล้วถูกใจแบบโคตรๆเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แต่บ้องขอบอกเลยนะครับว่าการโจมตีของเขาณตรงนี้เป็นการโจมตี combo สี่ ครั้งถึง ห้า ครั้งใส่ศัตรูเป็นแถวแนวนอนซึ่งจะโดนศัตรูทั้งหมดสองตัวละครนะครับแต่บางคนอาจจะเรียกเป็นแถวตั้งก็ว่าได้นะจ๊ะและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนด้วงอาชูร่าคาบุโตะระดับ ยู อาร์ สำหรับตัวละครตัวนี้เพื่อนๆจะจัดจะเปิดกันหรือไม่ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะเพราะโดยส่วนตัวของผมกะว่าจะจัดตัวละครตัวนี้เช่นเดียวกันหากว่าดวงดีได้มันมาอันนี้ก็เป็นอะไรที่ปลื้มใจแบบสุดๆส่วนรายละเอียด skill ของเขาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแต่หลักๆโดยรวมที่แน่ๆอาจจะมาแก้ทางเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ไปก็ได้นะหรือไม่ก็อาจจะมีการสะท้อน damage ที่รุนแรงมากกว่าเดิมแบบสะท้อนและเจาะทะลุเข้าโล่สีม่วงต่างๆนานาอันนี้น่าสนใจแบบสุดๆซึ่งเอาเข้าจริงเราเองก็ไม่ต้องไปคาดเดาอะไรมันเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มันมาแน่นอนครับรายละเอียด skill ต่างๆนานาเผลอๆอาจจะเป็นรายละเอียด skill ที่เคยหลุดออกมาไปก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าหากมันมีข้อมูลอะไรออกมาเดี๋ยวผมจะรีบมาทำการอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันอย่างรวดเร็วแน่นอนและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน